คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า เครื่องจักรสีทองที่กำลังเดินอยู่กลางท้องนาไทยนั้น มันคืออะไร มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแรงความมุ่งมั่นและความภูมิใจของเกษตรกรไทยทั้งประเทศครับ วันนี้ช่อง AutoThai จะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถเกี่ยวข้าวฝีมือคนไทยแท้ไทยแท้ที่ชื่อว่า ThaiSeng Combine Harvester หรือเครื่องเกี่ยวนวดข้าว Thai Seng หนึ่งในเครื่องจักรเกษตรที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในประเทศไทยและยังคงครองใจชาวนาไทยมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามพร้อมกับใบมีดหมุนวนในนาข้าวนั้นไม่ได้เป็นเพียงเสียงของเครื่องจักรเท่านั้น แต่มันคือเสียงแห่งความหวังเสียงแห่งความขยัน และเสียงของความเป็นไทยครับ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อนในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยแปด ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบริษัท Thai Seng ยนต์การเกษตรจำกัดได้ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดของคนไทยที่อยากสร้างเครื่องจักรที่เหมาะกับสภาพเกษตรของบ้านเราเอง ตอนนั้นประเทศไทยยังต้องพึ่งพาเครื่องจักรนำเข้าจากต่างประเทศ ราคาสูงและไม่เหมาะกับนาน้ำตื้นๆแบบไทยเท่าไรแต่ทีมวิศวกรและช่างไทยของ Thai Seng ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มออกแบบดัดแปลงทดลองและพัฒนาเกี่ยวข้าวด้วยมือของคนไทยทั้งหมด เพื่อให้เหมาะกับท้องนาไทยทุกหยดน้ำ ทุกเมล็ดข้าวและทุกความเหนื่อยของชาวนา เครื่องเกี่ยวนวดข้าว Thai Seng รุ่นแรกๆถูกสร้างขึ้นจากเหล็กหนาเรียบง่ายแต่ทนทานใช้เทคโนโลยีพื้นฐานที่ซ่อมแซมได้ง่ายในพื้นที่ห่างไกล และสิ่งที่น่าทึ่งคือมันทำงานได้ดีเกินคาดเกษตรกรในภาคกลางเริ่มหันมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆจนชื่อ Thai Seng กลายเป็นคำที่ได้ยินทั่วทุ่งข้าวในภาคอีสาน ภาคเหนือและภาคใต้ทุกคนรู้จักและไว้วางใจแบรนด์นี้ เพราะมันคือเครื่องเกี่ยวที่เกิดมาเพื่อชาวนาไทยจริงๆ เมื่อกาลเวลาผ่านไป Thai Seng ไม่หยุดอยู่กับที่พวกเขายังคงพัฒนาเครื่องจักรของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เจ พี ห้า รุ่น เจ พี หก ไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง ดี ที ยี่สิบสองถึงสิบสอง ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับนาข้าวทั้งน้ำลึกและน้ำตื้น ตัวรถมีน้ำหนักสมดุลทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูง ระบบเกี่ยวนวดแบบโรเตอร์คู่ที่ช่วยลดการสูญเสียเมล็ดข้าว มีระบบตะแกรงแยกข้าวที่ละเอียดกว่ารุ่นเก่า ทำให้ได้เมล็ดข้าวที่สะอาดและแห้ง พร้อมนำไปขายหรือนำไปสีได้ทันที นอกจากประสิทธิภาพแล้วสิ่งที่ทำให้ Thai Seng โดดเด่นกว่าคู่แข่งต่างชาติคือ ความเข้าใจในหัวใจของชาวนาไทย ทีมวิศวกรจะลงพื้นที่จริงไปดูปัญหาในนาไปฟังเสียงจากเกษตรกรแล้วนำมาปรับปรุงเครื่องให้เหมาะกับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระบบกันโคลน ระบบเกียร์แบบทนแรงบิดสูง หรือแม้แต่ตำแหน่งคันบังคับที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยขับเครื่องจักรมาก่อน นี่คือความแตกต่างที่เครื่องจักรนำเข้าไม่มีวันให้ได้ Thai Seng ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทของไทยที่ผลิตชิ้นส่วนเองเกือบทั้งหมด ตั้งแต่โครงเหล็กจนถึงระบบส่งกำลัง ทำให้สามารถควบคุมคุณภาพได้อย่างละเอียด ทุกขั้นตอนผ่านการตรวจสอบจากทีมช่างมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีศูนย์บริการและอะไหล่ครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนเกษตรกรก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างรวดเร็ว ลองจินตนาการนะครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะตก ขอบฟ้าเป็นสีทองและในท้องนากว้างใหญ่รถเกี่ยวข้าว Thai Seng กำลังทำงาน เสียงเครื่องยนต์คำรามพร้อมกับฝุ่นข้าวที่ลอยขึ้นเป็นประกายทอง ภาพนั้นไม่ใช่แค่ภาพแห่งความสวยงาม แต่มันคือภาพของความสำเร็จที่เกิดจากหยาดเหงื่อของคนไทย เครื่องจักรที่สร้างขึ้นจากคนไทย เพื่อคนไทยจริงๆ สิ่งที่น่าประทับใจคือ Thai Seng ไม่เคยหยุดพัฒนาแม้จะเป็นบริษัทของไทยแต่พวกเขากลับนำเทคโนโลยีระดับโลกเข้ามาผสมผสาน เช่นระบบ จี พี เอส สำหรับตรวจสอบเส้นทางเกี่ยวข้าว ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ตรวจจับปริมาณเมล็ดข้าวที่เก็บได้ รวมถึงเทคโนโลยีการวัดความชื้นอัตโนมัติที่ช่วยลดการสูญเสียและเพิ่มคุณภาพข้าวได้สูงสุด เครื่องรุ่นใหม่ๆยังมีจอแสดงผลดิจิทัลที่บอกสถานะการทำงานแบบเรียลไทม์ให้ผู้ขับขี่รู้ว่ากำลังเกี่ยวได้กี่ตันต่อชั่วโมง ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่หรือเครื่องร้อนเกินไปไหมทุกอย่างอยู่ในสายตาควบคุมง่ายๆเหมือนขับรถยนต์ระดับพรีเมียมเลยครับ ในยุคที่เทคโนโลยีต่างชาติบุกตลาด Thai Seng ยังคงยืนหยัดด้วยความภาคภูมิใจในคำว่า Made in Thailand พวกเขาเชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ใครและเมื่อพูดถึงความทนความคุ้มค่าและการใช้งานจริง Thai Seng คือชื่อที่เกษตรกรส่วนใหญ่ไว้วางใจที่สุด หลายคนใช้รุ่นเดิมนานเป็นสิบปี และเมื่อจะเปลี่ยนเครื่องใหม่พวกเขาก็เลือก Thai Seng อีก เพราะคำเดียวที่พวกเขาพูดตรงกันคือ เครื่อง Thai Seng มันทนจริงๆ นอกจากความแข็งแรงแล้วการออกแบบของ Thai Seng ยังมีสไตล์เฉพาะตัว ตัวถังสีทองสว่างสะดุดตาสื่อถึงความมั่งคั่งและความสำเร็จ มีสัญลักษณ์โลโก้ Thai SENG ขนาดใหญ่ที่ด้านข้างเสมือนเครื่องหมายแห่งคุณภาพรถรุ่นใหม่ยังมาพร้อมห้องขับที่มีหลังคากันแดด ระบบพัดลมระบายอากาศและเบาะนั่งที่สบายช่วยให้คนขับทำงานได้ยาวนานโดยไม่เหนื่อยล้า เป็นรายละเอียดเล็กๆที่สะท้อนถึงความใส่ใจในทุกมิติขององค์การใช้งานจริง บริษัท Thai Seng ยังมีส่วนสำคัญในการผลักดันภาคการเกษตรไทยเข้าสู่ยุคใหม่ พวกเขาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และหน่วยงานภาครัฐในการวิจัยและพัฒนาเครื่องจักรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้น้ำมันน้อยลงลดการปล่อยควันและยังสามารถปรับระบบให้เข้ากับข้าวพันธุ์ต่างๆของไทยเช่นข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวหรือข้าวปทุมธานีเพื่อให้ได้ผลผลิตดีที่สุดในแต่ละพื้นที่ นี่คือความใส่ใจในรายละเอียดที่ไม่ใช่แค่การขายเครื่องจักร แต่คือการสร้างอนาคตของเกษตรไทย วันนี้ Thai Seng ไม่ได้เป็นแค่ชื่อของบริษัทแต่เป็นตำนานแห่งนวัตกรรมเกษตรไทย ที่ยืนหยัดอยู่คู่กับชาวนาไทยมานานกว่าครึ่งศตวรรษ พวกเขาคือหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่ยังคงรักษาหัวใจของความเป็นไทยไว้ในทุกเครื่องจักร ทุกสกรูทุกชิ้นส่วนมันคือความภูมิใจที่ไม่สามารถวัดค่าได้ครับ และเมื่อเราพูดถึงอนาคต Thai Seng กำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคเกษตรอัจฉริยะเต็มรูปแบบ พวกเขากำลังพัฒนาเครื่องเกี่ยวนวดรุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แจ้งเตือนสถานะการทำงานผ่านแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ เกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการเกี่ยวข้าวได้จากทุกที่ ไม่ต้องนั่งอยู่บนรถทั้งวันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนลงอีกหลายเท่า นี่คือวิสัยทัศน์ของบริษัท Thai Seng ที่ไม่เพียงแค่ผลิตเครื่องจักร แต่ยังสร้างเทคโนโลยีเพื่ออนาคตของเกษตรกรไทย ดังนั้นหากใครถามว่าเครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่ดีที่สุดในไทยคืออะไร หลายเสียงจะตอบพร้อมกันโดยไม่ต้องคิดเลยว่า Thai Seng สิของดีของไทยแท้ไทยแท้ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่มันคือมรดกแห่งความขยันความภูมิใจและความรักในแผ่นดินไทย และนี่คือเรื่องราวของ ThaiSeng Combine Harvester เครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และเป็นสัญลักษณ์ของเกษตรกรรมไทยที่ไม่หยุดพัฒนา หากคุณชอบเรื่องราวของเครื่องจักรไทย นวัตกรรมไทยและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนชีวิตเกษตรกรไทย อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา AutoThai เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีจากทั่วประเทศไทยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ